อันตรายเด้อบางนี้ฮะมันมาจะได้พนมนี่ มามือเดียวแล้วข้าวออกเลย
เออว่ะ
อันตรายเด้อบาง
เร็วยัง
เออบอกไปมุกคือกันนี่
มีปัญหา
ตัวนี้
อ่านซื่อๆ อาจารย์เขาทางโอ้แดดสาเลยแดดสา โอ้ยบทบททนยาดองกูหรอก
มันโควิดตายตั้งแต่คืนแรกแล้ว ยาดองแม่งมันจะขวด <laughs>
กูว่าแต่โควิดเหรอ
สวัสดีครับผมทักทายครับมาเล่นน้ำกันครับ มาเด้อครับผม นาวาน
อะไรเลย
เริ่มเริ่มเริ่มกำลังเฮ็ดที่ทำการเฮามันไทบ้านครับผม สาขาสอง อันนี้ก็มาหาไม้อยู่ครับผม ได้แล้วครับไม้เสา สิไปเอาเอ่อ ตัด ไม้แป้นพื้นครับผมบัดนี้ตัดไม้แล้วก็มาสอย มาได้น้องๆมาสอยครับมื้อนี้ครับ มาแต่เกาหลีก็มี <laughs> เซตัสเฮ็ดข้าวหลามบ่ ใส่มาเบิ่งดูบางเฮ็ดข้าวหลามฮะ <laughs> นี่ครับมาเบิ่งที่ทำการเฮา
ครับ
มาเลยครับต้มไก่ตอนเที่ยงครับผม ตัดตัด <laughs> นี่ครับไม้เสาเฮา นี่ ไม้อายุห้าหกสิบปีแล้วครับไม้เสานี่แข็งแรงทนทานครับนี่ ของแท้แน่นอนเลยครับผม เยอะไปกินเด้เนาะสันมามาครับผม นี่ครับได้แล้วไม้เสาครับ น้องๆไปซอยแบกมาครับมื้อเช้านี้ นี่ครับผม เสาหกต้นครับ แก่นๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ไม้เสาเฮือนโบราณเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราสิไปตัดไม้ขาวไม้คือครับอาทิตย์นี้ นี่ครับ กับทีมงานน้องๆครับ น้องๆจากมอนครครับมาซอยมานี่ มีแต่ผู้บ่าวเด้อพี่สมหวัง
มาเริ่มกูเล่นโดนฟิล์มกันเลย
มาเด้อ นี่
เปลี่ยนกันที
เดี๋ยว
มันเอาไปคนเดินอะไรสัก มันเอาไปคนเดินอะไร
มี เดี๋ยวไอ้ตามเขาไปเด้อจักหานาที
ไปคนเดินก่อนแล้วกูจะ
เดี๋ยวจะเขาไปตัดไม้อยู่ในบ้านครับผมมาที่นี่ครับตอนนี้ก็ นั่งพักเซาเมื่อยกันจักหน่อยก่อน เน็ต ยังไงหักไม้ฮะ โอ้
มึงมีหักไผ่กูมีหักไม้เพื่อน
เออ
เออ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ได้น้องๆมาซอยครับมื้อนี้
กันก็ผมขอบ
มึงเอากุญแจรถได้หรอมึงเอาไว้แล้ว
เมากับเมาย้อนหุ่มนี่แหละถ้าเมาก่อน
<laughs>
มันบ่แดดจักเดือนนั่นบ่ไรหั่นนะ
เบิ่งเถียงนาจนเซว่าลิ้นดุหลาย เถียงนาจนเซ ครับเดี๋ยวตั้งกล้องจักหน่อยก่อน แล้วเราจั่งเข้าไปตามหลังเข้าไป
กูไม่ได้กินข้าวเช้าบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยจุมือนี้บ่เคยเข้ามาขอเศร้าดอก
เดี๋ยวตามเข้าไปอีกห้านาที
ผ่าปักซีตือไปแล้วสักก่อน
เดี๋ยวเข้าไป เข้าไปตัดไม้อยู่ในบ้านครับผม โอ้กล้องคือมัววะ
ดูหนึ่งแสนคนที่ยังไม่เข้ามาดูนะครับ
<laughs> คนดูหนึ่งแสนยังบ่เข้ามาเบิ่งเลยครับผมเงียบกิ๊บ
มันบ่ตื่น
โอ้ยเดียงเราเนี่ยเด้
โอ้ยเฮาหั่นล่ะผู้หนึ่ง
น้ำมาแก้วนะ
เรายกลงมาอยู่ปะ
ยกอยู่ใส่
ยกญี่ปุ่น
ดูพุ่น
อยู่ฝ้าดูเลย
บ่ได้บ่เอาลงเหรอวะ
อยู่ใส่ให้หน้าวะ
อยู่นี่เหรอวะของจกเฮาบ่ได้เอาไปเหรอวะ
นี่อยู่นี่
อืม
อะไรอยู่อะไร
ฝ้าผม คันแท้ฝ้า เลยกูหนึ่งไป แม่มีหวีน้อยเนาะ
นั่งเสมื่อยทั้งหน่อยวะ
ยางเลยวะ
ตามเข้าไป
เฮ้ยยาง แข้งขาอยู่แล้วไม่ปรับ
นี่เผาหอยไว้เด้อมาเอาไปกินเด้อ
กลับมามันสิเหลือแต่โล่งๆนะ
หืมเหลือแต่พักค่ะแล้ว
เจ หัวซุปใส่อีก รายการมาเพื่อน รายการ
ได้เมนูมากินอยู่ทงหน้าอยู่ครับมื้อนี้ ก็สิต้มไก่ตำมะฮุ่งครับย่างไส้
มันยังไทย
นี่ครับ นะครับผม
เออกูได้กินย่างไก่แล้วบัดเป็นประวัติศาสตร์แล้ว
เฮ้ยมื้อหน้าเอาเงินไปก็บ่ได้กินย่างใส่ก็ได้
ได้กินนี่ได้กินนี่
นี่ครับ ออกมาเล่นทงไร่ทงนาครับกินข้าวครับผม กินข้าวเที่ยงนำกัน สร้าง สร้างรีสอร์ทไว้ให้ต้อนรับน้องๆครับ <laughs> ผู้บ่าวหลายแท้เนาะเป็นตาไปมามาครับมา เอาแนวแก้มานำเด้อพี่สมหวังเด้อแนวแก้มาฝากผู้บ่าวหน่อยเด้อ
ถือแนวอันต้นยำลงมานะ คนนี้หรอ
<laughs> เน็ตเอากระจกขึ้น แล้วก็เอากุญแจออกมาเนี่ยของหลายเลยของมีค่าทั้งนั้นในรถนะ คลังแสง <laughs> เอากระจกขึ้นเนี่ย
อัน
ไม่อย่างพี่ไอ้คือถ่ายรูปกับพี่ไอ้กูละงงแล้ว
ไป
ตอนนั้นว่ากูเก็บของออกจากของเขาแล้วเป็นบอก
เอ๊ะ ตอนนั้นกูเก็บของกูสิเศร้าเลย พักอันนี้บ่เอาเขาไปไว้ในรถ
มามือนี่เอ้า
บ่บ่พักพักบ่เป็นหยังดอก
มาภาษามาเลย
บ่ดอกบ่กล้าดอก ตอนนั้นอัพสตอรี่กับก่อนซ้อน ถ่ายรูปให้กูอันเขากอดคาอยู่เก็บของออกจากของเขาแล้ว
สามมือนี้ซีมือไทยเนาะ ซึ่งบางไง
มาเด้อครับผมมามามาเล่นนำกันครับผม
ตัวไอ้นิวอะนะ
ตัว
ครับ
บักเวทอย่างว่าบักเวทสอง
บ่บ่บ่
ตายรหัสเขาเป็นนั่นนั่นแหละ
กูยัง
บ่สิไปจากเขา สุดท้ายก็ไปบนรอด
หมายถึงเล่าว่ามัน
ตรงนี้เปลี่ยนไปแล้ว
โอ้บ่บ่ได้บ่บ่ได้ถ่ายทอดสดอยู่
เน็ต
คอนสิรู้ท่าเทียมหมู่กู
<laughs>
บักดาว
ตัด
มันเหลือแล้วล่ะ
มันบอกมึงก็ว่าเหลือแล้วตัดต่อมาได้
ตัดต่อบ่ได้เลยได้จังหวะนี้
มันเหลือแล้วล่ะ
บ่มีแต่บ่มีการตัดต่อเลย
จังหวะนี้บ่มีการตัดต่อเลยจังหวะนี้
เซ็นเซอร์มาได้เนี่ย
กูจะเข่าอะไรมึงรุ่นนี้
เต็มๆเลย
ปิดเสียงบ่ได้เด้
โอ้กินข้าวเที่ยงแล้วกับปูผา
อันนั้นได้
เอา
แล้ว
อันเอฟเฟกต์ติ๊กต็อก
เฟรมเฟรม เอาไปทางอื่นมาเฟรมครับ
โมค่าครับทุกคนที่เบิ่งอยู่กับโมค่าแล้วครับเบาหลินนะ
คนละโลกแล้ว
<laughs> เว้ามีการเว้าเล่นนำบ่
บ่ทัน บ่ทันเลย
หยอกครับเมื่อกี้หยอกวันนี้
ไอเห็นอันนั้นนี่บ่อยู่อันน้องญาตินั่นน่ะเนี่ย
อะไร
หม้องที่ว่าเฮาไปซื้ออัน ซื้ออันฝุ่นน่ะนะ
เธอเป็นยัง
ฝุ่นมาแล้ว
มึงเห็นอันอันนั้นบ่
ปุ๋ยบางอย่าง
มึงเห็นอันนั้นบ่
<laughs>
ฝุ่นมาแล้ว
ไม้อันที่ว่าเขาอันอันนั้นเอามาเฮ็ดโต๊ะได้ด้วยกันนะอย่างไม้สี่เหลี่ยมไม้ห้องอันนั้นนะ
อย่างว่าอัน
ห้องของอะนะครับ
พาเลทพาเลทพาเลท
พาเลทเออพาเลท
อ่า นั่นน่ะเอาไหม
เอาไปเฮ็ดเตียงก็ได้
ไม่มี
ได้
เฮ็ดนั่ง เอาไว้เอาไว้ที่โต๊ะหน้า
เจอผ้าอุ้ยนี่ อุ้ยรถจัดการ
หน้าห้องกู
เออ
ได้เด้ถ้าสิเฮ็ด
นี่ก็ไปสั่งเพิ่นอ่านั่งพอได้กินเหล้า
ฮะมึงเบิ่งมัน
ตั้งสี่
เยิ้มแล้ว
ชีวิตนี้เสไม่ขออะไรมากมาย
หัวซุปต้นไม้เลยพ่อแล้ว
นอกจากส้มแบ้กับติบข้าว
สมัย
<laughs>
ลายอยู่บ่สามารถเห็นเทิง
เยอะแยะ
ตัดสองต้น นี่ไม่ อันซาดนี่ต้นซาดแบบนี้แหละนี่ อยู่สวน
ต้นลวงโลกเคยมา
สวนในบ้าน
ผมก็นี่
ต้นไส้ซาดเขาห้อง
คือ บอยต้องเอ็มร้อยซอยครับ
ต้นไส้ซาดแล้วก็ตัดตัด ตัดมากองไว้แหละมาไว้ซอยนะไว้ซอยเฮ็ดขาวเฮ็ดคือ ซอยเอา
ได้เห็ดดอกเที่ยงมาดิเห็ดได้ซอยอะไร
โอ้ใส่แล้ว
คันซื้อเอานี่โว้ ไม้ตัวหนึ่งแพงเดะ
โอ้แพง
ไม้ขาวไม้หยังฮะ
แม่น
แพงแพง ฮ่าเติมแล้ว มันจั่งคล่อง
นี่ติดยาดองเด้อ
<laughs>
อีนี่เรามันก็มือสั่นเคยบ่อยเลย เมียให้ได้
ถือ ถือไปซื้อมาไว้เงินในรถหน้ารถฮะซื้อมาไว้เติม
ยู
อยู่ช่องกลาง
เอาไปเฟรมเอาไป
ได้ลีแล้วไปลีแล้ว
ของดีเด่น
ว่าสิไปบ่ฟื้น
คืนนี้หกทุ่ม
บอกว่าเบิ่งแต่มันแพ้อยู่แล้ว
ไผเตะ
บอแล้ว
แมนซีบ่
แมนยูริเวอร์แมนยูริเวอร์เลย
แมนแมนยูกับลิเวอร์เด้
ไออีกล่ะ
เอฟเอได้สะ
แมนครับเอฟเอ
เอฟเอโอ้เดือดซองอีกละ
โอ้ยแพ้ครับ
ถ้าเบิร์น
เอบ้านแมนยู
แมนยูแมนยูเตะมื้อใดไอเมามื้อนั้น <laughs> เอาอีหลีมื้อนั้นก็เมากับเน็ตฮะ
มื้อนี้แหละ
ดวล ดวลกันเลยได้คนละขวดเน็ตขวดนี่อ้ายอีกขวดหนึ่งดวลกันเลยมื้อนะฮะ
มันถ่ายไปมึง
วันอาทิตย์
รับเรา มันว่าเจ้ารับ
<laughs> นั่งรับเอ้ยมื้อมื้อก่อนฮะอยู่กับต๊อบหานั่งรับอีหลีเมื่อยเมาพร้อมเฮ็ดอยู่นี่ตั้งแต่เช้าเนาะ อันมาพูนดินนี่แหละนี่
จะขวดนะ
หก
หกขวดจะสแต็กเดี๋ยวเอาโพดเลย
แต่เช้า หกขวดใหญ่เนาะ
พวกคนพวกคนเนี่ยเพิ่งไอ้ต้องขึ้นเขานอนแล้วชื่อมาอีกสามเนาะเซเนาะไป วัดโทแป๊บเดียว
โอ้ถ้าอ้ายอยู่ต่ออ้ายได้นอนกระต๊อบเลยแล้วย่างเข้าบ้านบ่ได้แล้ว ปาหน้าเข้าไปปุ๊บ โกนซอดซอดเมียว่าซั่น เฮ้ย โอ้วันหยุดคนคนไลฟ์สดก็หยุดนำ <laughs> คนเบิ่งคนเบิ่งไลฟ์สดก็หยุดนำวันหยุด เดี๋ยวตอนเที่ยงครับผมเดี๋ยวสิถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งครับผม
เมนูแซ่บ
ต้มเมนูแซ่บๆต้มไก่สูตรผู้บ่าวมอนครครับผม นี่ มีแนวใส่อยู่บ่
มีผักอยู่
<laughs> บ่ใบผงชูรสเฮาดิ
มีหมอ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 อยู่
ต้นต้นใบผงชูรสนะต้นไชยาน่ะรู้จักกันอยู่บ่
รู้จักกัน
พี่ต้องใส่อันนี้พี่มัน
เออใบผงชูรส ใส่หลายๆ
ว่าแล้ว
เจ้าได้ว่าข่อยบ่กินได้ถ้าใส่อะว่าเฮาสิ
ๆบ่กินนะ
ข่อยบ่กินได้
อยู่กินทีนี้
นะใช่แต่
อืม
นอนล้างรถแล้วแล้ว
ใส่แต่ใบผงชูรสก็แซ่บแล้ว
จะได้ จะได้สิเป็นเดียวๆคือไอ้มืออาจารย์เนี่ยนะ
ให้
แนมหนากันตื้อๆก็หัว
ให้ไทเจ้าโชว์ฝีมือเลยมื้อนี้ต้มไก่สูตรบ่าวมอนครมันแล้ว
เกม
ใส่ลงก็บ่ได้คิดว่ากระเจ้าเสียมา
อย่ากินต้มไก่โยธานะ
สูตรบาวโยธา
เออต้มไก่โยธา
สุดเบาโยธาแล้วแสบเนาะ
ย่างใส่อะไรอย่างวะ
ย่างไถ่ย่างใส่สีสงคราม
ย่างใส่ผิวขาว <laughs> เต๊กเขา
ที่นี่ไม่ได้ตัวข้ามเลยเนี่ย
เออ
สมตำสมตำบ้านแพงเอ
สมตำมันแพง
อ
แต่ว่าอัน
ยังหยังวะ
ต้มอันบาวโยธากับอัน
เออ
บาวบ้านแพงนี่เพื่อสิเสด็จได้นี่
บอกหมูเดี๋ยวตามไปหน่อยนึง พวกนี้นางนางตากแดดถ่าอยู่หน้าบ้านอยู่กูเป่าผมอยู่กู
บ่ คำว่ากับ คำว่ากำลังมันนี่คือมันหากระตื่นแหละมันเล่นโทรศัพท์ก่อน
ว่ามันปลุกกูตั้งแต่แปดโมงกูเห็นอยู่ตื่นตื่นตื่น
พวกมูคือขนาด พวกมูคือขนาด
พวกหมูกันหมู
ตื่น
เพราะว่าสไตล์บักเอิร์ธสไตล์บักเอิร์ธ
บ่มาเลย
ตื่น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 
เบิดบ่มาเลย
คือที่มาเร็วเลยอะ
บ่กูยังว่าพ่อกูตื่นสายของมันได้เลยว่าตัวเล็กนี่ว่ะ
โอเคครับ
บ่แล้วแม่งมาทีหลังหมู่แม่แอมนี่
เดี๋ยว รอชมเมนูแซ่บๆครับจากเอ่อน้องๆผู้บ่าวมอนครพนมครับผมมาซอยเห็ดเถียงนาครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดข้างหน้าครับไปตัดไม้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคนเบิ่ง แสน
เชนที่ยังบลุก
สวัสดีหนึ่ง
<laughs>